ไปกันอีกเรื่องหนึ่งคราวนี้ตัดกลับมาที่การเมืองดีกว่า
ค่ะ
ตัดกลับมาที่การเมืองดีกว่า
อืม
ไปกันที่ภาคตะวันออก
โอ้โห เป็นไงคะ
จุดโฟกัสก็คือชลบุรี
นี่กำลังสับสนอยู่ตกลงมันมีกี่ก๊วนกี่มุ้งกี่กลุ่มกันแน่นี่แยกกันไม่ออกแล้วจังหวัดเนี้ย
มันมีมิติการต่อสู้การช่วงชิงทางการเมืองในเขตชลบุรีที่มันทับซ้อนกันหลายมิติ
รุนแรงเหมือนกันนะ ค่ะ
เอา มันมีหลายภาพที่ทับซ้อนกันนะ
อืม
ภาพที่หนึ่ง
ค่ะภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ
มันเป็นการวัดเขี้ยววัดบารมีเป็นการช่วงชิงทางการเมืองกันในพื้นที่ชลบุรีและจังหวัด
ค่ะ
รอบๆระหว่างบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
สนธยาคุณปลื้ม
ค่ะกับบ้านใหม่เหรอ
ลูกชายกำนันเปาะ
ค่ะ
กับบ้านใหม่
ค่ะ
เสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่น
เออ
อดีตลูกน้องกำนันเปาะ
บ้านใหญ่เจอบ้านใหม่
ลูกน้องกำนันเปาะกับลูกชายกำนันเปาะเขาปะทะกัน
ค่ะมันเปลี่ยนยุคสมัยแล้วไง
เขาปะทะกัน
เออบ้านใหม่กับบ้านใหญ่
เขาปะทะกัน
อืม
เดิมทั้งคู่ก็สังกัดพลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ
แต่การเลือกตั้งครั้งต่อไปมันมีจุดเปลี่ยน
อืม
ทั้งสองบ้าน เขาจะหอบผ้าหอบผ่อนออกจากพลังประชารัฐ
อืม
จะไปอยู่ที่ไหนสักครู่ค่อยๆเรื่อยค่อยๆเคี้ยวข่าวไปนะฮะ
เออ ค่อยๆดูค่อยๆดูมันเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น
แล้วก็ ภาพที่สองที่ทับซ้อนกันมันเป็นเรื่องของพรรคการเมืองล่ะ
ค่ะ
โอเคขี้เกียจอธิบายเดี๋ยวมันจะยาวเกิน
อืม
เอาเป็นว่าผมจะไปปักหมุดที่ อดีตสสเป้าดีกว่า
อ่า จิรวุฒิสิงโตทองสสเป้าอืม
จิรวุฒิสิงห์โตทอง โอเค
อืม
สสเป้าทุกคนก็รู้นะจิรวุฒิสิงห์โตทอง ก่อนหน้านี้ ตัดสินใจ จะทำงานการเมือง ในแนวใหม่ๆตัดสินใจเข้าสังกัดพรรคก้าวไกล
ค่ะ ใช่
แต่ล่าสุด คงประเมินแล้ว
โบกมือลาเรียบร้อยแล้ว
มันไปยาก
ดูแล้วมันไปกันต่อยากก็เลยโบกมือลา
ดังนั้นสสเป้า จิรวุฒิสิงห์โตทองตัดสินใจลาออกจากก้าวไกลจะกลับไปอยู่พรรคเพื่อไทยในอดีตเคยอยู่เพื่อไทย
ก็กลับไปบ้านเดิมไงเพื่อไทยี
ทีน้มันกลับไม่ได้
อืมเพราะ
ที่กลับไม่ได้ต่อไปนี้จากปากคำของสสเป้าสสเป้าพูดเองนะ
ใช่ค่ะเพราะนี่เลย
ไม่ใช่แหล่งข่าวกล่าวว่าดังนั้น
สสเป้าค่ะ
ข่าวนี้
จิรวุฒิสิงโตทองกล่าว
มีน้ำหนักดังนั้นข่าวนี้มัน confirm แล้ว
ค่ะ
สสเป้าเป็นคนทำปืนลั่น
เออหรือจงใจ
เป็นคนโพล่งออกมาเอง ที่กลับเพื่อไทยไม่ได้
เพราะ
ก็เพราะว่า
อืม
สนธยาคุณปลื้มตัดสินใจออกจากพลังประชารัฐกลับไปอยู่พรรคเพื่อไทย
ใช่แล้วเพื่อไทยก็มอบหมาย
พรรคเพื่อไทยมอบหมายให้สนธยาคุณปลื้ม
ค่ะ
เป็นแม่ทัพเมืองชลเป็นแม่ทัพภาคตะวันออกจัดตัวจัดคนลงสมัครทุกเขต
จับตัวผู้ลงสมัคร อืม
ทีนี้สนธยาเขาไม่เอาสสเป้าอ่ะ
ก็ใช่อะสิเพราะนั้นถ้าตัวเองจะไปอยู่เพื่อไทยแล้วตัวเองจะไปลงตรงไหนอะในเมื่อคุณสนธยาเขาไม่เลือก
สสเป้าก็เคว้งสิ่งที่ได้ตรงนี้นะ
อืม
มันเหมือนเป็นการ confirm ว่า บ้านใหญ่ชลบุรีเขาไม่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะไม่อยู่พปชร
เขาจะกลับไปที่เพื่อไทย ถึงขนาดเนี้ย มันชัดเจนแล้วล่ะ
พี่แป๊ะสนธยาไม่ต้องบอกเลยนะ
ชัดเจน
จิรวุฒิบอกให้ค่ะสสเป้าบอกให้ค่ะ
ที่เราวุฒิบอกแทนแจกข่าวแทน
บอกชัดเจนมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันจริงยิ่งกว่าจริง
แต่คราวนี้
แล้วสสเป้าจะเอาไงอ่ะ
สสเป้าจะไปไหนสสเป้าก็เล่าต่อเสี่ยเฮง
ค่ะ
บ้านใหม่ชลบุรีมาชวนเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติ
บ้านใหม่บ้านใหม่ ค่ะ
สสเป้าบอกโอเค กำลังหาที่ไป
ใช่กำลังหาที่ลงอยู่พอดีเพราะฉะนั้นมีพื้นที่ลงแล้ว
กำลังหาที่ลง จบละ จบละ
จบละได้ที่ไปละ
จบละ
ไม่ได้กลับไปเพื่อไทยละแต่ไปรวมไทยสร้างชาติแล้วไปรวมกับลุงตู่ไปรวมกับลุงตู่แทน
จบละ จะไปรวมไทยสร้างชาติ โอเค โอเคแล้วก็วัดดวงกันแต่เที่ยวนี้สสเป้าก็คงไม่ได้ลงเอง
ใช่ค่ะ
จะ เกณฑ์ลูกๆลงแทนตัวเองก็จะ
ค่ะ
back up อยู่
ใช่ค่ะก็ยังอยู่เบื้องหลังแหละยังไงก็มีบารมีในพื้นที่
ฮะ แต่บารมีที่ว่านั้นวันนี้พอที่จะส่งให้ลูกๆได้เข้าสภาหรือไม่เข้าสู่สภาหรือไม่
ก้าวสู่การเมืองหรือเปล่าก็ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ
ต้องดูกัน
อ่ะ